ทุกคน คนเขากำลังจะเดินขึ้นมานะ พี่ณีก็ หลบทางให้เขาก่อนนะคะทุกคน Bonjour. Bonjour. เพราะว่า มันหนาวๆร้อนๆเนาะทุกคนเนาะ ก็เลยเปลี่ยนหมวกเนาะ <laughs> มีผู้ชายจีบอะ Il y a un homme qui veut me draguer. Il me suit tout le temps อะ un homme. มีผู้ชายเดินตามเนี่ยนะทุกคน เออ <laughs> Il y a un homme, il dit, il m'a dit, mademoiselle, je me sens que tu vous êtes toute belle que la montagne. <laughs> เขาบอกว่า พี่ณีสวยฝ่าภูเขานะคะทุกคน <laughs> ป้าเล ป้าเลบอกว่า มึงนี่ ยิ่งไปใหญ่ <laughs> เขาบอกว่า มีคนเดียวนะคะในโลกนี้นะ ก็มีคนเดียวนะที่เป็นอย่างนี้ <laughs> ว้าว <laughs> ทางเดินนะคะทุกคน ทางเดินนะคะทุกคน อย่าให้พลาดนะคะทุกคน ทางเดินนะ ถ้าเราเดินพลาดนะ ตกเลยนะเนี่ย ตก เราก็เดิน เดินจากเขาลูกนู้นนะคะทุกคน ทุกคนเห็นไหม เฮ้ย ทุกคน พี่ณียืนอยู่หน้าผา เป็นเรื่องสมมุตินะ เรานิดเดียวนะ ไม่ระวังนะ หย่อนตัวลงไปนะทุกคน ตกนะคะทุกคน เป็นหน้าผาเนาะ น้ำไหลนะ ไหลมาจากข้างบนนะคะทุกคน จงเดินขึ้นต่อไปนะทุกคนค่ะ เขาไปตรงไหนเนี่ย เอาว่าอู้ ทางไปตรงไหนเนาะ เซอู อ๋อ ขึ้นตรงนี้นะคะทุกคน คิดนะ ดู เอาว่ากาเด และทุกชนนะคะ อองซุย เอาว่า เราก็จะไต่นะ เราจะมองเห็นทางไม่ดี เราก็เดินตามป้ายเหลืองๆเนาะ เราจะเดินตามศรเหลืองๆเนาะ อันนี้ศรลงนะคะ แต่เราจะเดินขึ้นค่ะ C'est bien. Il a fait escalier. เขาทำให้เราเดินเป็นที่เกาะด้วยเนาะ ไม่ต้องลื่นเนาะ มีอยู่สองขั้น Il y a deux marques. โอ้ <laughs> ทุกคน โอ้ Pour monter, plus joli. ยิ่งขึ้นยิ่งสวยนะคะ โอ้ หอบนะคะเสียงหายใจนะคะทุกคน สวย สวยสวย สีนะคะ สีเขาสวยมากจังๆเลยคุณ ทุกคน พี่ณีก็ จะเหลือน้ำไม่หน่อยนะ พี่ณีกรอกน้ำมาเนาะ เวลาเดินเขาเนี่ยเราจะหิวน้ำนะคะทุกคน หิวน้ำมากนะ พี่ณีกินน้ำไปหลายลิตรแล้วนะคะทุกคน ทุกคน พี่ณีสั่งซื้อ โอ้ เราจะเดินขึ้นนะคะทุกคน เดินขึ้นไปเนาะ โอ้จะทอโบเหรอ เอาว่ามองเต พี่นีสั่งซื้อไม้นะคะ ไม้เสียบนะคะ เขาบอกจะส่งมาให้วันจันทร์นะคะ 60 แฟรงค์นะคะทุกคน <laughs> ลงทุนนะคะทุกคน ได้เงินจากYouTube นิดหน่อยเนาะ ก็ ซื้อขาตั้งถ่ายนะคะทุกคน แล้วก็ <laughs> สั่งไม้เนาะ60 แฟรงค์นะคะทุกคน เขาบอกเขาจะส่งมาให้วันจันทร์นะคะทุกคน ไป เราก็ เดินต่อนะคะทุกคนไป คลิปนี้ก็จะมีหน้าพี่นีเยอะหน่อยนะคะ เพราะว่า วิวก็จะคล้ายๆกันนะคะ แต่ว่าการที่เราเดินขึ้นไปวิวจะไม่เหมือนกันนะคะทุกคน การเราเดินจะไม่เหมือนกันนะคะ คือจะสวยนะคะ แต่การถ่ายทำมันก็จะคล้ายๆนะพอเรามองไปข้างล่างเนาะก็จะคล้ายๆกัน เสียงลำธารนะ
È bella, è tranquilla. Lì era una lama.
Così.
Porca miseria, povero.
นั่งก่อนนะทุกคน เดี๋ยวพี่ณีจะทาลิปสติกสักหน่อย ทุกคนได้ยินเสียงน้ำตกไหมคะ ยิ่งขึ้นยิ่งสวย โอ้ย วันนี้ช่างภาพ จะให้ช่างภาพถ่ายรูปให้เนาะ ช่างภาพเหนื่อย เออ เราก็หน้ามืดนะคะทุกคน ถ้าเราขึ้นไปเนาะ ภูเขานี้นะคะทุกคน กว่าเราจะขึ้นถึงนะ เราคงไปไม่ถึงนะทุกคนนะ แต่ว่าจะขึ้นไปดูว่า แต่ว่าคงไปไม่ถึงนะทุกคน เพราะว่าเราจะต้องลงอีกนะ อันนี้มัน 4 โมงเย็นแล้วนะคะทุกคน เพราะว่าเราต้องใช้เวลาเดินกลับไปอีก 2-3 ชั่วโมงนะ ไปที่รถนะ คง